สวัสดีค่ะ วันนี้เราเจอกันบนรถอีกแล้วนะคะ เพราะว่าเรากำลังเดินทางไปเที่ยววาเลนไทน์นะที่กาญจนบุรี จุดหมายเราคือกาญจนบุรีนะคะ ระหว่างทางเราก็ พอดีแวะ จะตั้งแต่จะแวะเข้าห้องน้ำก็บังเอิญมาเจอที่นี่นะคะ เขาบอกว่าเป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คนี่เอ็มจะใส่รูปให้ดูนะ
ชื่อร้าน You and Me Coffee นะคะ อยู่ในปั๊ม พี ที นะ ปั๊มน้ำมันนะ นี่คือบรรยากาศหน้าร้าน แค่หน้าร้านก็น่ารักแล้วอะค่ะ แต่ว่าสรุปแล้วเราไม่ได้เข้าเพราะว่าคนเยอะมากจริงๆนะคะ ต่อคิวไม่ไหว อันนี้คือซื้อตั๋วคนละ ห้าสิบ หรือว่าซื้อเครื่องดื่มก็ได้นะคะ ถ้าใครอยากลองมาก็ลองเสิร์ชหาดูได้นะคะ You and Me Coffee
เนี่ยนะคะ เรามาเที่ยววันวาเลนไทน์และเป็นวันอาทิตย์ด้วยก็จะคนเยอะอย่างนี้แหละทุกที่เนาะ อันนี้ชื่อว่า Village farm to cafe นะคะ แต่เราจะมาทานอาหารกัน เขาจะมีให้เลือกนะ เป็นอาหารไทยหรืออาหารอิตาเลียนนะ เอมจะเลือกอาหารไทยเนาะ ไปจองโต๊ะกันก่อน นี่นะคะ ถ้าเดินเข้ามาใครจะกินอาหารไทยนะคะ เดินเข้ามาฝั่งซ้ายได้เลย กว้างนะ โต๊ะเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศนะคะ โต๊ะก็มีว่างพอสมควรอยู่เหมือนกันนะ แต่เขาบอกว่าโต๊ะด้านนอกเต็ม เดาว่าด้านนอกคงหมายถึงบริเวณตรงนี้นะ นี่บรรยากาศนะคะ คือมันกว้างมาก ทุกคนมันกว้างกว้างแบบกว้างจริงจัง แล้วก็ต้นไม้เนี่ยก็จะออกเป็นสีแบบส้มอะไรอย่างนี้ด้วยนะ สรุปว่าพี่เปรมเขาจะเอาเป็นฝั่งอาหารอิตาเลียนนะคะ เราก็เลยต้องเดินมาทางฝั่งนี้ เดี๋ยวเอ็มให้ดูนะ ก็จะเป็นโดมเป็นห้องกระจกแบบนี้นะคะ
ฝั่งนี้ก็น่ารักนะคะ แต่งร้านน่ารักมากๆเลย เราเข้ามาจองโต๊ะเขาบอกว่าถ้าอยากได้เป็นโต๊ะอะเราต้องรอแป๊บนึง แต่ว่าถ้าอยากนั่งเลยก็นั่งเป็นเคาน์เตอร์บาร์แบบนี้นะคะ เป็นโต๊ะ โต๊ะรวมอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เนาะ
นี่เราได้นั่งโต๊ะนี้น่ารักมากเลย นะเมื่อกี้นะคะไปนั่งรอแล้วก็สั่งอาหารเรียบร้อยแล้วนะ ระหว่างรออาหารก็มาโอ้ทุกคนภูเขาสวยจริงนะ ขอโทษด้วยที่กล้องมันเป็นกล้องมือถือเนาะมันไม่สามารถจับสีสันได้ขนาดนั้น มีน้ำพุอยู่ตรงนั้นด้วย โอ้โห นี่นะคะ ถ้าใครเข้าจากด้านข้างนะเมื่อกี้เข้าด้านหน้าเนาะใครเข้าด้านข้างมาก็จะมาเดินผ่านตรงนี้นะคะ อุ้ยทำสวยมากเลยอ่ะแล้วก็มีแบบเป็นสตรีทฟู้ดด้วยอ่ะทุกคน <laughs> เดี๋ยวดูว่ามีอะไรกินบ้าง ใช่อ่ะ อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้อ่ะ ขนมอะไรสักอย่างนะ อันนี้นะคะเรามาเทศกาลเนาะมาวันวาเลนไทน์ก็จะมีคนเยอะนิดนึงแต่ว่าข้อดีก็คือว่าเขาจัดงานนะคะเขาจัดตกแต่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ถ้าเรามาวันธรรมดานะคะวันแบบนอกเทศกาลน่ะเราก็จะเห็นต้นไผ่สีเขียวนี้เฉยๆนะก็จะไม่มีโคมไฟแล้วก็จะมีคนน้อยนิดนึง ก็เลือกได้นะคะว่าอยากได้แบบไหน
ดีเนาะทำเก้าอี้เก้าอี้นั่งด้วย
อืม
นี่เหรอ วางที่ร้าน
ตรงไหนนี่มาแล้วมาถึงแล้วนี่ ตรงนั้นไกลนิดนึงเรากำลังจะเดินไปทุกคนมีค่าเข้าคนละเจ็ดสิบบาทนะคะข้างในเขาก็จะมีไอติมเขย่าอะค่ะแบบไอติมหลอดอะฟรีนะแล้วก็มี มีสายไหมฟรีด้วยนะ เข้าใจผิดนะคะสายไหมสี่สิบห้าบาทนะคะแต่ว่าไอติมฟรีค่ะ ทุกคนคะมันร้อนมากเลยแต่ว่าเดี๋ยวเอ็มจะเดินอย่างไวเลยนะคะ ให้ทุกคนดู
ถ่ายสวยต้องไปฝั่งนู้นน่ะ
โอเค ถ้าใครสามารถพกหมวกพกร่มอะไรมานะคะพกมาเลยนะ ใครมาเย็นได้มานะคะ <laughs> แต่เรานี่คือว่าเวลาของเรามีแบบมันมี plan อยู่แล้วแล้วก็เลยต้องมาช่วงบ่ายเนาะ แต่ดอกเขาก็สวยจริงๆนะเขาไม่ใช่ลาเวนเดอร์ทุกคนเขาบอกว่าชื่อเขาคือทุ่งมากาเร็ตอะค่ะ มันไม่เหมือนอืม มันก็ไม่แน่ใจนะคะถ้าใครรู้จักก็บอกหน่อยละกันนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะร้อนนะคะแล้วมันก็คนมีประมาณนึงนะแต่ว่ามันคุ้มนะทุกคน It's worth the heat เออมันน่ารักอะดอกไม้สวยด้วยนะคะ บรรยากาศก็สวยจริงๆแล้วอ่ะเขาก็จะมีลมพัดเป็นระยะระยะนะก็จะไม่ได้ร้อนขนาดนั้นนะอืม นี้สวน ตะบองเพชรน่ารักมากเขาจัดดีมาก อันนี้เป็นด้านหลังนะคะเรามายืนหลบแดดกันแป๊บนึงเดี๋ยวถ่ายด้านหน้าให้ดู นี่อันนี้เป็นด้านหน้า เขาจัดน่ารักมาก ต้นเล็กต้นน้อยมีก้อนหิน ฮะ
อันนี้เราออกมาจากบริเวณสวนดอกมากาเร็ตแล้วนะคะ ถ้าใครไม่ได้อยากชมดอกไม้ขนาดนั้นก็มาเดินเล่นถ่ายรูปตรงสะพาน เดินเล่นบริเวณรอบๆอะไรอย่างงี้ก็ได้เหมือนกันนะ ก็สวยเหมือนกันค่ะ ดูเฉพาะแดดเนี่ยแล้วเนี่ยจะรู้สึกเหมือนร้อนมาก แต่จริงๆแล้วอะคือเขามีลมพัดตลอดเวลานะคะ ก็เลยไม่ค่อยร้อน คือไม่ร้อนจนเกินไปอะค่ะ
นี่ค่ะถ่ายได้ทุกมุมนะทุกคน <laughs> มุมไหนก็ถ่ายได้ค่ะที่นี่ จบแล้วนะทุกคนสำหรับร้านนี้ชื่อใส่ไว้ให้
Village Farm Village Farm ทำไมเขียนว่า To Coffee
อ่า Village Farm to Coffee นะคะ อันนี้ก็คือชื่อเขาที่นี่นะคะมีอาหารมีกาแฟมีขนม อาหารกาแฟและขนมเนี่ยอยู่ในระดับปานกลางนะคะ ราคาก็ราคาเหมือนขึ้นห้างอะเนาะก็ไม่ได้แพงอะไรมากมายนะคะ รสชาติก็ปานกลางนะคะเอ่อแต่บรรยากาศเนี่ยโอเคมากชนะเลิศ <laughs> ดีมากค่ะ ถึงจะร้อนหน่อยแต่ก็รู้สึกว่าโอเคนะ แล้วก็ใน ในส่วนที่เป็นฝั่งนู้นน่ะที่เอ็มพาไปดูเมื่อกี้ตอนต้นคลิปนะ ก็คือ สวนไผ่น่ะสวยมากร่มรื่นนะคะ มาก็แก้คิดถึงญี่ปุ่นได้หน่อยหนึ่งเหมือนกัน คลิปนี้เท่านี้นะคะ